ระหว่างช่วงที่เรารู้สึกผิดพลาดตรงเนี้ย เราต้องการอะไรจากผู้ปกครอง
ต้องพูดอะไรไหม
ลักษณะแบบไหน
ต้อง
ต้องการ
อย่างหนึ่งที่ไม่อยากฟังคือแม่เตือนแล้วนะ หรือ
อ
เอ๊ยคำนี้
ว่าเห็น
าย
เจ็บ
ไหมบอกแล้ว
อืม
แบบนี้มันคือเราประเมินสถานการณ์ไว้อยู่แล้วว่า
อืมอืม อืม
อุ๊ย ต้องโดนคำนี้แน่เลยอะ
อืม มัน มันเหมือนโดน
แต่ เออ ใช่
เข้าไปอีกใช่ไหม?
ใช่ ๆ คือคิดว่าแค่กอด แล้วก็ตอนนั้นคงจะแบบ Sad มาก ๆ แค่ แค่ให้เขากอด แล้วก็ เออ แม่อยู่ตรงนี้นะแบบนี้เรา
อืมๆ
อืม
ช่วย อะไร
อืมๆ
ก็โอเคอะแค่ว่าให้มามีพื้นที่พักใจ
อืม อา
แล้วค่อยลุยต่อ
ใช่
อาๆ
เพราะจริง ๆเรารู้อยู่แล้วเนาะว่า
ประมาณนี้
สิ่งที่เราทำมันอาจจะผิดพลาด แล้วเราอุตส่าห์
แต่อย่างว่าแหละ
จะบอกแล้วอะ แล้วพอบอกไปแล้วแบบกว่าเราจะพูดกับแม่นี่คือใช้เวลานานแล้วนะ
เออ ใช่
ตัดสินใจนานแล้วนะ
ใช่
แล้วพอบอกแม่แล้วแบบ
ใช่
ก็บอกแล้วไง
<groans> ผมว่า
ไม่บอกแล้วทีหลังจะ
เรา
จะไม่มีครั้งที่
ไม่พูดเลย
เราจะไม่มี
สองครั้งที่
ถูกต้อง
การบอกอีกเลย
สามจะไม่กล้า
จะไม่พูดอีกเลยเออ
นะอืม
อืม